แผ่นดินใหม่หนูก็ไม่ค่อยสะทานเท่าไหร่อย่างนั่งแต่งหน้าอยู่เลยเพราะว่าหนูเข้าใจจริงๆว่าผู้หญิงเราคือขวัญแบบติดอาจจะติดสวยติดสวยมากไปอะ่ะมันก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องความปลอดภัยชีวิตเท่าไหร่เราโฟกัสอย่างเดียวว่าวปากไม่สวยปากไม่ติดทนไม่มีคิวว่าออกจากบ้านอ,อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ดีนะคะเป็นต,ตัวอย่างไม่ดีทุกค,คนต้องอี้ดื่งเซฟตที่เรื่องร่างก,กายเรื่องชีวิตเป็นหลักก่อน อย่างขวัญนี่ผิดทุกคนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรต้อให้แต่งหน้าก,ก่อนเพรว่าไงไม่มีไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดข <c oughs> ึ้นก็บอกไปแบบสวยๆกอดอ,อะไรอย่างเงี้ยคือวันนั้นเราต้องเราต้องแต่งแม่ถ้า,ถาถอยากแต่งเราไปวิ่งเลยคือขวานอ่ะไลายในในนานแล้วก็จะมีพี่ๆลูกค้าทุกคนที่เขาแบบว่าสีนี้สีอะไรคะสีนี้สวยจ<ม>ังเราก็ยังมานั่งสซว่าสี<ม>อยู่เลยแล้วเราก็แบบอ่ะถ้าเราทิ้ง ทิ้งไม่พี่แฟนขับไปเขาก็ลังจะตื่นลิฟตเรา,เรานึ่ออกป้าแล้วคนกำลังมาชมว่าลิฟเราดีมากดีมากอ่ะแล้วพอเราจะเดินออกไปแล้วมันขาดต,ตอนมันกําลังแบบได้อยู่อย่างเงี้ยคืออํานาจพลังแฟนขับคือม,มันขึ้นมาสูงมากกว่าพลังแผ่นดินไหวไงหนูก็เลยจะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแล้วทุกคนก็ไม่ทิ้งหนูนะทุกคนก็ยังถามสวอซี่ลิฟยูซี่เบอร์แปดหมดกันไม่มีใครบอกว่าขวัญหนี ไม่มีใครบอกบอกว่าขวัญวิ่งขวัญไปอะไรอย่างเงี้ยยังไงหวินมากหนูไม่ได้หัวเงินแต่ว่าเขาถามว่าสีนี้สวยจังเลยสีอะไรคะติดทนมากเลยพี่ใช้สีอันไหนเราก็ไม่ได้หัวขายด้วยคือแบบโชว์ของอะอวดของหรอแม้แล้วพอแบบทุกคนน้าเราเราทําอะไรเป็นของตัวเองแล้วเวลามีคนมาช์โปรดักต์เราอะมันลืมไปเลยว่าเรากำลังจะตายแล้ว่า มันก็จะมีความสุขว่าแบบมันมีความสุขกันที่ว่าเราคนมาชมของเราอะค่ะแต่คราวหน้ารื่องมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องชมของหนูเยอะแค่วงหนูว่าขวานวิ่งเนีตอนนั้นเราก็รู้แล้วแหละว่าเป็นกระดิังแต่เราต้องมาสมจีก่อนขายก่อนอย่างเงี้ยหรอยังไงอะมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรคิดเข้ามาในหัวเลยว่าแผ่นดินไหวแล้วต้องวิ่งไปไหนก่อนเรืออปลไหมเพราะว่าเกิดมาขวอยังไม่เคยเจอแล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง แบบนี้เราค่อนข้างน้อยเรารู้อย่างเดียวว่าประเทศไทยก็คือท s นามิฉันต้องไปอยู่ที่สูงๆเนี่ยต้องวิ่งแต่เราไม่ได้มีความรู้ว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเันจะต้องหาคานนะแลวฉันก็ไปอยู่ใต้คานเพื่อไปเจอสามเหลี่ยมปอดไทยไม่มีเราแค่ว่าลูกค้าชอบลิฟต์เราสีไหนสวยก็สวอสีตอหมดฟังตะกาตอแล้วพอเห็นข่าวมันทำให้เราสดแล้วตอไปเราต้อง ผู้สามัญพลจะต้องมีสติบ้างวันนี้นอกจากอวดลิฟค่ะแล้ววันนั้นจบไรยังไงอ่ะก็ไม่าหมีก็อไล่ไล่จนแต่งแน่จบปักตะกร้าได้ฉ่ำไม่มีใครพาเราออกแผนดินไหวมีคนโทรมาไหมว่าไม่ขวัญแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยมีส่งมาว่าแบบแผ่นดินไหวเป็นไงบ้างแผ่นดินไหวเป็นไงบ้างก็เราเป็นไงอ่ะก็นั่งอวดลิฟต์อยู่ ก็เรายังไม่ว่างตอบอะเอา้าแลแ<ม>้วเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นหรือใครที่อยู่นั้นไม่มีคาแบบขวัญออกไปจันกระจกนั้นไม่มีแม่ขวัญนี่นั่งนั่งไกวาขาอยู่ข้างล่างแล้วก็ชงน้ําขิงกินแม่ยังมีความชงน้ําขิงแล้วแม่ก็ยังขวัญแล้วเดินลงไปหาแม่แม่ก็แบบ เออน้ำฉีกอันนี้ไม่ดีเลยกินแล้วเวียนหัวเพราะแม่เราเป็นเบาหวานไงเขาก็คงคิดว่ามันแบบน้ำตาลตกน้ำตาลมืดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกแม่เลยว่าเป็นดินไหวแม่เราเพิ่งไปแม่ไม่ไม่ได้บอกว่าแม่ตกใจแค่แม่บอกว่าแม่ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปหาหมอแล้วออกมาแม่นี้ฝัดมันแล้ววันั้นบอกว่าบอกได้ไงอ่ะบอกได้ไงอ่ะบอกไม่ได้สิอะไรนะคะไม่มีไม่มีอยู่กัน น้องๆในออฟฟิศเงี้ยค่ะแต่บ้านไม่ได้เป็นอะไรสักหน่งสาาทุกคนรู้สึกขวัญยังไม่กล้าเดินดูเลยเอาจริงๆแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นติดต่อช่างไปให้มาถอดมาถอดเชเดเลียที่บ้านเขาก็ยังไม่มาหาเลยเขาก็น่าจะเป็นถอดหลายบ้านอยู่แต่ก็น่าจะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเหมือนตัวเองน่าจะปลอดภัยแหละโชคดีว่าเราไม่ได้มีความจรงวางส่วว่าแผ่นนี้ไหวก็ง ขวัญมารู้สึกผวาตอนที่ขวัญเดินทางไปที่หน้าง,งานที่เกิดเหตุอะคะ่ะ mm hmm. เพราะว่าเหมือนขวัญก็รู้จักกับพี่นิ่มที่ที่เขาอยู่หน่วยกู้ภัยเนาะขวัญก็ได้มีโอกาสาไปลงพื้นที่ตรงนั้นแล้วเอาของไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนวันวันแรกออใช่เพิ่งมาตกใจตอนนั้นแหละตอนที่ขวัญไปอยู่ที่เหตุกับตาว่ามันแบบโอ้ยมันหนักขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงย กันยากเลยด้วยเนื่องจากการที่เราเขาก็ไม่รู้นะคะแล้วก็อาจจะขาดในเรื่องของคนประสานในเรื่องของวันและแรกอาจจะไม่มีผู้นําทีมอาจจะแบบมีทีมไปแต่ละแต่ละทีม,แต,ทมแต่ว่าไม่มีคนที่แบบว่าคอยสเก็ตหรือว่านําทีว่าเออภาพแผนใหญ่เราจะต้องออกมาเป็นแบบไหนสเต็ป1 2ึ่งงส แต่ว่าสิ่งที่ผวเห็นก็คือทุกคนทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าพี่ๆหน่วยกู้ภัยทั้งร่วมกตันยูหรือว่าทางบร,ริณีทเกเษมเนี่ยทุกคนก็รวมน้ำใจกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ช่วยกันถึงที่สุดรวมหนึ่งน้องเคนายได้มีโอกาสไปเจอวน้องเคนายด้วยก็รู้สึกสงสารนะตอนก็คือมันเป็นเวลาเขาอดเคา่าแต่น้องเขาก็ออกมาช่วยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าตอกย้ำว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน กมาตรการดูแลเน,นี่ยเขาก็บอกว่าต้องเข้าประวัติสนะอะไร After shock ก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะเอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่แบบไหนที่ปลอดภัยอย่างน้อยเราจะได้รวมกลุ่มคนที่เขาไม่รู้เหมือนกันเราช่วงต้นที่มานั้งทานลิฟติกกเนี่ยก็ให้เขามานั่งอยู่ในพื้นที่สามเนี่ยปลอดภัยอันนี้สําคัญนะนอกจากว่าองค์ความรู้ที่รัฐบาลจะต้องแบบรณรงค์หรือว่าการเผยแพร่ ในเรื่องของโนว์ฮาวหรือเอ็ซเดีอะไรต่างๆควรจะต้องมีมากกว่านี้ให้หรือว่ามีการแจ้งให้เราเออมีการเตรียมแผนหรือการการเตรียมตัวได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นคือไม่มีอะไรที่บอกเราเลยแล้วก็รวมถึงสัญญาโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ด้วยอาจจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปคือก่อนที่เราจะ เกิดเหตุการณ์แผ่นดิถ่ายนะค่ะเราอาจจะต้องเตรียมแผนทั้งแบบบูรณาการทุกหน่วยทุกเหล่าอย่างเงี้ยว่าจะเตรียมการยังไงให้ประชาชนได้รู้ก่อนเบื้องต้นไม่ใช่ว่าแบบมาท,ทํทา,า,า,าทีหลักเดินข้าศัตะเพราะว่าเหมือนมีกองที่หรือว่ามีแบบองค์กรต่ตางก็เริ่มามาบอกว่าคนนี้จะแบบวันใครวันคนนั้นอะไรอะไรนะคะมาถึงว่าการเตรียมการในการเดิน ไว้ดีที่สุดค่ะไม่ทิ้งจบตัวหนึ่งค่ะคะเรายังหยุดเลยถูกไหมแต่อันนี้ไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าผู้รู้ในเรื่องของวิชาชีพต่างๆถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่ออกมาเตือนเราเป็นผู้ฟังเราก็แค่ฟังเสร็จแล้วเราบอกต่อไม่เสียหายกับการที่ว่าเราจะระมันระวังเอาไว้เบื้องต้นอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราก็ได้ความรู้เึ้นม,มาในชีวิเตเพิ่มขึ้นถ้าไม่จริงแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ลืมแต่เราก็ฟังไปก่อนดีกว่าก็คือยู่ ก็ด,ด,ดูแต่เราก็ต้องคัดกรองบางอย่างมันก็จะมีทั้งข่าวจริงข่าวเท็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงกับท่านทัวร์เดินทางเลยวันนี้ก็ยังเข้าห้างมาช่ำไม่แค่กรุงเทพไปมายถึงว่าต่างจังหวัดหรือว่าจันอะไรที่เขาแบบว่ามาไว้ก็แบบต้องระวังนะก็ที่ฝนได้ยินได้ฟังก็ ก็พอทราบอยู่บ้างแต่ก็ให้กำลังใจอย่างเมื่อวานที่ฟังเขาก็บอกว่าที่จะเกิดที่กาญจนบุรีใช่ไหมคะก็ขอให้กำลังใจที่พี่ๆทุกคนที่กาญและการก็เตรียมความพร้อมเต็มที่เอาไว้ถ้าเป็นไปได้เราออกนอกพื้นที่ก่อนแล้วก็พาผู้สูงอายุพาเด็กๆน้องๆพาสัตว์เลี้ยงออกนอกพื้นที่ก่อนเพราะว่าเราต้องเอาชีวิตเราไว้ก่อนเนอะในเรื่องของทรัพย์หรือว่าในเรื่องของพื้นที่หรืออสังหาเรา เราสร้างกันใหม่ได้ถ้าเรามียังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีในการแก้ไขปัญหาละกันค่ะ